กลายเป็นคำเดียวคำเดียวประโยคเดียวโอ้โห
Talk of the town ก็ได้
ดราม่าไปเลยนะครับคำว่า passion
ครับ มหาวิทยาลัยต้องการนักเรียนที่มี passion คราวนี้คำว่าเด็กรอบหนึ่งมี passion เนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรเลยว่ารอบ3ไม่มี passion นั่นเราก็เลยถือว่าการตีความว่ารอบ3หรือรอบอื่นๆไม่มี passion เนี่ยเป็นการตีความที่เกินขอบเขต
อาจารย์มองว่าทำไมถึงกลายเป็นคำนี้กลายเป็นดราม่า
ครับ
ตรงโซเชียลอืม
ผมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคำถามที่บอกว่าทำไมระยะหลังๆครับในช่วง 2-3 ปีท้ายเนี่ยมหาวิทยาลัยมีการรับ
อืม
portfolio เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคำที่อธิบายก็คือมหาวิทยาลัยต้องการนักเรียนที่มี passion คำว่า passion เนี่ยก็คือ passion ในสาขาหรือวิชาชีพที่เขากำลังจะเข้าเรียนครับโดยปกติเราจำได้ใช่ไหมครับว่าในรอบต่างๆของการคัดเลือกเนี่ยมีตั้งแต่รอบแรกรอบ portfolio ไม่ได้เน้นการใช้คะแนน อาจจะมีการใช้คะแนนบ้างแต่ไม่ได้มีการเน้นการใช้คะแนนเหมือนในรอบที่3ครับสิ่งที่แตกต่างระหว่างรอบ1กับรอบ3ก็คือรอบ3ไม่มีการแสดงประวัติกิจกรรมมีแต่การใช้คะแนนเพียงอย่างเดียวแล้วรอบ1เนี่ยใช้ประวัติกิจกรรมเป็นตัวหลักนั่นก็คือ
อืม
portfolio ส่วนคะแนนอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราถามว่ารอบ1เขาวัดกันที่อะไรก็ต้องวัดกันที่สิ่งที่ไม่ใช่คะแนนนั่นก็คือตัวประวัติกิจกรรม passion อาจจะมีคะแนนบ้างในบางสาขาคราวนี้คำว่าเด็กรอบ1มี passion เนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรเลยว่ารอบ3ไม่มี passion นั่นเราก็เลยถือว่าการตีความว่ารอบ3หรือรอบอื่นๆไม่มี passion เนี่ยเป็นการตีความที่เกินขอบเขตนะครับเพราะฉะนั้นคำว่า passion เนี่ยเป็นจุดเน้นของรอบที่1ครับแต่รอบอื่นอาจจะมี passion อาจจะไม่มี passion แต่เราไม่ได้พูดถึงประเด็นพวกนั้นนะครับ
อืม
จุดที่เราพูดก็คือรอบหนึ่งนั้นเน้นการวัดที่ passion นะครับ
โอเคครับก็คือเป็นจุดที่แบบมหาวิทยาลัยต้องการเด็กคือเด็กที่มี passion คือความอยากเรียน
ได้มีความตั้งใจในการที่จะเรียนสาขานั้นจริงๆคือถ้าเราดูคะแนนเนี่ยครับผมบอกว่าเด็กคนนี้คะแนนฟิสิกส์ดีคะแนนคณิตศาสตร์ดีผมก็จะไม่ทราบหรอกครับว่าจริงๆแล้วเขามี
ถูก อืม อืม
passion อยากจะเรียนวิศวะมากหรือเปล่าใช่ไหมครับเขาอาจจะอยากเรียนอย่างอื่นก็ได้ในบรรดาคะแนนที่ผมเห็นนะครับแล้วมหาวิทยาลัยไม่มีสิทธิ์เลือกนักเรียนด้วยครับเพราะว่าท้ายสุดคะแนนเขาไปตกที่อันดับใดเนี่ยเขาก็ได้อันดับนั้นนะครับซึ่งระบบเป็นคนจัดลำดับให้ตามความสนใจของนักเรียนงั้นจุดที่มหาลัยจะคัดเลือกได้ก็คือรอบที่1ครับรอบ
อืม
portfolio รอบนี้ครับเป็นรอบที่ตั้งใจอย่างมากในการที่ให้มหาวิทยาลัยนั้นสามารถรองรับความหลากหลายของนักเรียนครับ เพราะว่าตัวนักเรียนเองเราต้องเข้าใจนะครับว่าปัจจุบันนี้นักเรียนไม่ได้มาจากระบบสพฐเพียงระบบเดียว หรือโรงเรียนไทยอย่างเดียว มีทั้งโรงเรียนนานาชาติ
อืม
โรงเรียน2ภาษา โรงเรียน3ภาษาต่างๆใช่ไหมครับ รวมถึงโรงเรียนที่สอนเป็นภาษาไทยแต่เป็นแนวใหม่ จะเป็นแผนการเรียนแบบแนวใหม่ที่ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนรายวิชาต่างๆ
ครับ
ตามความสนใจของตนเองได้
อืม
ซึ่งกลุ่มเหล่านี้ครับอาจจะไม่ได้เหมาะกับการสมัครในรอบบางรอบนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการมี portfolio ก็ต้องถือว่าเป็นการรองรับความหลากหลาย ไม่ได้คัดเลือกคนโดยใช้บรรทัดไม้บรรทัดเพียงบรรทัดเดียวนะครับ คือถ้าเราใช้แบบไม้บรรทัดเดียวนี่ก็จะไม่ได้รองรับความหลากหลายนะครับ
ครับ
นั่นก็คือเป็นที่มาของรอบหนึ่งครับ
ครับผม
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราสังเกตปีนี้ในการแถลงข่าวก็คือการแถลงเรื่องของเจตนารมณ์ของรอบพอร์ตตัวอย่างเช่นอันแรกเลยครับทปอคิดว่าสิ่งที่เราได้ยินมากก็คือค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจ้างตกแต่งหรือทำพอร์ตให้สวยงาม
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่ามันเป็น pain point ที่ต้องแก้นะครับนั้นจุดที่เกิดขึ้นก็คือทำระบบ TCAS Folio ขึ้นมานะครับเพื่อลดเรื่องของการจ้างทำพอร์ตตกแต่งพอร์ตให้สวยงาม สิ่งที่ทปอทำก็คือการที่เราออกประกาศนะครับเพื่อให้ทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยทราบถึงเจตนารมณ์ในข้อนี้ว่าการกำหนดเงื่อนไขของพอร์ตที่ยากความจำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทปอเตือน แต่เราก็ได้แค่เตือนนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าทปอคือแพลตฟอร์มที่ให้ทุกมหาวิทยาลัยใช้งานนะครับ เราไม่ได้เป็นผู้ควบคุม หรือว่ามีอำนาจในการบังคับตัดสินใจแทนทุกมหาวิทยาลัยนะครับนั้นทปอต้องถือว่าเป็นตัวแทนที่ดูแลระบบกลางครับ
บางคนอาจจะมองภาพไม่ชัดมันก็เหมือนเป็นแพลตฟอร์มเป็นโปรแกรมประมาณนี้ไหมให้เด็กเข้าไปใช้กรอกข้อมูลใส่รูปได้ใช่ไหมครับถ้ามีรูปกิจกรรมแล้วมันจะแบบexport
อืม ถูกต้อง ถูกต้อง อืม ใช่ครับ
ออกมาเป็นรูปเล่มของพอร์ตเลย
ใช่ครับใช่ครับเป็น PDF ไฟล์นะครับสามารถ export ออกมาได้
อ๋อ ครับอืม
2 รูปแบบครับรูปแบบแรกคือ
ครับ
save ออกมาเป็น PDF ไฟล์
อืม
เอา PDF ไฟล์นั้นไปส่งที่มหาวิทยาลัยได้นะครับหรือรูปแบบที่
ครับ
2 ครับสามารถ export ออกมาเป็นลิงก์ URL นะครับซึ่งลิงก์นี้สามารถเอาไปแชร์ให้กับมหาวิทยาลัยได้เมื่อมหาวิทยาลัยได้รับลิงก์ก็เข้ามาดู portfolio ของเราได้อย่างนี้เป็นต้นครับ
สามารถใช้ได้น่าจะทุกมหาลัยไหมฮะ
จริงๆมหาวิทยาลัยสามารถเลือกใช้ได้อย่างที่อธิบายไปมี
อืม อืม
3 รูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือใช้แบบ
ครับ
TCAS Folio นั่นแปลว่าอะไรบังคับเลยว่าต้องส่งผ่าน TCAS Folio ส่งมาเป็นลิงก์เท่านั้น
อืม
อาจจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับรูปแบบที่ 2 มหาลัยอาจจะบอกว่าสามารถเลือกรูปแบบได้เช่นอาจจะทำเองหรือใช้ TCAS Folio ใช่ไหมครับงั้นถ้าเกิดให้ทำเองนี่ก็แปลว่าเราก็ใช้ TCAS Folio ก็ยังได้นะครับ
ก็ยังได้อืม
ยกเว้นมหาลัยกำลังทำเองเพราะอยากจะดูความคิดสร้างสรรค์ในการทำพอร์ตนะครับอย่างนี้ก็
อืม
ต้องทำเองแล้วนะครับหรือบางมหาวิทยาลัยอาจจะบอกว่าต้องทำตาม template ของมหาวิทยาลัยเท่านั้น
อ่า
ถ้ากรณีนี้ก็ต้องใช้ template ของมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องอ่านประกาศของมหาวิทยาลัยดีๆนะครับ
อ่า
ระบบ TCAS Folio นั้นเป็นเพียงระบบเสริมไม่ใช่ระบบบังคับ
อีกประเด็นนิดนึงแล้วนะครับในเรื่องของที่ถามมาคือเรื่องของการสอบเนาะครับซึ่งมีปีนี้เป็นปีแรกที่มีสองวิชานะครับที่สอบภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าครับครับครับอันนี้ก็ยังมีอาจารย์อธิบายตรงนี้ชัดๆอีกทีหนึ่งว่ารูปแบบข้อสอบมันเหมือนกันเป๊ะๆไหมหรือยังไงครับอืม
ได้ครับ อันนี้ก็คือแนวคิดที่เราบอกว่าเราต้องการให้ระบบของเรานั้นรองรับความหลากหลายของนักเรียน
อืม
ต้องบอกว่าระบบ TCAS เนี่ยเป็นระบบที่ออกแบบมาโดยมุ่งให้นักเรียนเนี่ยมีโอกาสหรือ opportunity ที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบที่หลากหลาย รายวิชาสอบที่หลากหลาย แท้จริงแล้วเนี่ยในเรื่องของการสอบเป็นภาษาอังกฤษนี่ก็ถือว่าเป็นการทดลองนะครับว่า
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเรามีนักเรียนที่อาจจะจบโรงเรียนอินเตอร์ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างประเทศหรือคนชาติพันธุ์ ซึ่งอาจจะไม่ได้ถนัดในเรื่องของการอ่านหรือการภาษาไทยนะครับเราลองเปิดโอกาสให้เขาสามารถวัดทักษะของเขานะครับ นี่พูดถึง TGAT ก็คือความถนัดทั่วไปนะครับ
ครับ
หรือ TPAT 3 ก็คือความถนัดวิศวะและวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าเกิดเราลองเปิด 2 วิชานี้ให้สอบเป็นภาษาอังกฤษได้ ก็น่าจะทำให้เขามีโอกาสในการยื่นรอบ portfolio ได้มากมหาวิทยาลัยมากขึ้น เพราะว่าบางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ 2 วิชานี้ก็สามารถที่จะเข้าได้แล้วนะครับ
อืม
ก็เลยเปิด 2 วิชานี้เป็นทดลองในปีแรกนะครับ
ครับ
ก็การสอบนี้จะจัดในรูปแบบ computer based เท่านั้นนะครับ ก็แปลว่าคนที่อยากจะสอบเป็นภาษาอังกฤษครับต้องสมัครบนระบบ computer based เท่านั้นนะครับ
เท่านั้น
ส่วนคนที่สอบภาษาไทยก็สมัครบนระบบกระดาษ base เท่านั้นนะครับก็จะแยกกันไปเลยว่าสอบภาษาอังกฤษภาษาไทย
อืม
ถ้าสอบไทยไปสอบกระดาษ ถ้าสอบอังกฤษไปสอบบนคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ อืม
แล้วบนคอมก็จะมีแค่ 2 วิชาในปีแรก ข้อสอบทั้ง 2 ส่วนนะครับ จะสอบในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะภาษาไทยหรืออังกฤษใน
อืม
จำนวนข้อสอบเหมือนกัน แล้วก็ข้อสอบที่แปลกันมาตรงๆให้มากที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้มีความแตกต่างในเรื่องมาตรฐานคะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคะแนน 2 อันนี้เนี่ยไปใช้ทดแทนกันได้เลยนะครับ ถ้าบอกมหาลัยบอกว่ารับคะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละ30คุณต้องได้ถึงจะสมัครเขาได้
อืม ครับ
แต่ไม่ว่าคุณสอบภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ร้อย30ทั้งคู่เป็นคะแนนนะครับใช้แทนกันได้
ใช้ได้เลยไม่ต้องกังวลไม่มีแบบว่าไทยเท่านั้นอังกฤษเท่านั้นไม่มีแต่ไม่มี
อืม
<laughs> ใช่ไหม
ไม่มีจะไม่มีการกำหนด
อ่า ครับ
เลขต่างกัน อันนี้จะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าการประกาศผลจะประกาศเป็น TGAT อย่างเดียวนะครับไม่มีวงเล็บว่าสอบอะไรมาด้วยซ้ำนะครับ
ครับ